ถ้าใครรู้จักพวกเขาจะรู้ว่าไม่ใช่คน ก็เพราะเขามีตัวตนที่เป็นควายฉงนนั้นเป็นพี่และมีน้องชื่อว่าฉงายเป็นสองควายที่ช่างสงสัย โลกนี้ยังมีอะไรให้ตั้งคำถามอีกมากมายมาสนุกกับสองควายที่ช่างสงสัย
อิวจากล้วยคำเรียกของจีนแต้จิ๋ว
ฮะ
เหยาจากไหวแบบจีนกวางตุ้ง
อู
อิวเจียก้อยเรียกแบบจีนฮกเกี้ยน
หมายถึงปาท่องโก๋เหรอครับ
คำทั้งหมดแปลว่าขนมทอดน้ำมันซึ่งเป็นของจีน
กินกับน้ำเต้าหู้เข้ากันดีนะ
ปาท่องโก๋ชื่อนี้เป็นคนไทยเรียกเท่านั้น
ซึ่งอาจเพี้ยนมาจากขนมอีกชนิดหนึ่ง ปลาถ่องโกหรือไปถังกาวอะไรเนี่ยแหละออกเสียงยากเนอะ
แต่ก็อร่อยมากๆยิ่งกินร้อนๆนะ
กินสักตัวสองตัวพอนะของทอดน้ำมันมากๆไม่ควรกินเยอะครับ
แต่อาหารทอดกรุบกรับกรุบกริบกินแล้วอารมณ์ดีอ่ะ
วันนี้คุยเรื่องของทอดกันมา
ดีครับกรุบกรุบกรอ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 บ
ป้าไก่ทำอะไรนั่นอาหารทอดชนิดนี้ไม่ค่อยมีให้เห็นบ่อยๆ
กุ้งฝอยชุบแป้งทอดหรือมักเรียกว่ากุ้งแพค่ะ
กุ้งแพแพ กุ้งแพจองหนึ่งแพนะครับ
ไม่ต้องรีบร้อนนะมาฟังเรื่องกุ้งแพกันก่อน
กุ้งฝอยนี่ตัวเล็กจิ๋วเป็นลูกกุ้งหรือเปล่าครับ
กุ้งฝอยเป็นพันธุ์กุ้งขนาดเล็กไม่โตกว่านี้แล้วอยู่ในน้ำทะเลน้ำจืดและน้ำกร่อยจ้ะ นำมาทำอาหารได้หลายอย่างทำกุ้งแพคือผสมกับแป้งเครื่องแกงเผ็ดนิดหน่อยใส่ไข่ใบมะกรูดซอยแล้วทอดน้ำมันมาก
อื กรุบกรอบกรอบกรอบ
กินกับน้ำจิ้มแตงกวานี้จ้า
ระหว่างที่ขอลอยเคี้ยวกุ้งแพก็อยากฟังเรื่องอาหารทอดที่เป็นของว่างชนิดอื่นอีกนะครับเช่นปั้นขลิบทอด
นี่ไงจ๊ะ
โอ้โห ตรงใจเลยครับ
ปั้นขลิบทอดเป็นอาหารว่างค่ะ คล้ายกะหรี่ปั๊บ ตัวแป้งตัวเล็กๆ และจะกรอบกว่า มักใส่ไส้ปลาหรือหมูสับ
ป้าไก่มีอาหารทอดอะไรอีกครับ
มีขนมปังหน้าหมู
สุดโปรดครับ
ของว่างไทยๆทำง่าย ทำจากขนมปังที่เยอะจนกินไม่หมด ผสมหมูสับ สามเกลอ ปรุงรสด้วยน้ำปลา
ชุบไข่ทอดในน้ำมันมากขนมปังจะกรอบส่วนหมูนุ่มกินกับอาจาดคือน้ำจิ้มแตงกวานี้ครับ
สวัสดีครับ ชวนฉงนพบคนสื่อวันนี้ฉงนชวนมาเจอกับแม่แก้มจากมัมมี่พับเพชรครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับแม่แก้ม
สวัสดีค่ะ
เอ๊ะแม่แก้มครับ แม่แก้มทำอะไรอยู่บ้างครับ
แม่แก้มนะคะเป็นคณะละครหุ่น Mommy Puppet ค่ะ เป็นหุ่นนิทานที่ทำกันในครอบครัวค่ะ แล้วก็เอาออกไปแสดงให้กับพื้นที่ทางศิลปะต่างๆ ทั้งเครือข่ายครอบครัวเองหรือว่าศิลปินต่างๆเลยอะค่ะ
แม่แก้มช่วยย้อนวัยเล่าฝัน เล่าความฝันวัยเด็กให้ฟังหน่อยได้ไหมครับ
ตอนเด็กๆอะค่ะมีฝันเยอะมากเลยค่ะพี่ฉงนอยากเป็นหลายอย่างเพราะว่าตอนเด็กๆชอบอ่านหนังสือใช่ไหมคะเราก็จะเห็นว่าแบบโอ้มันมีอะไรที่น่าสนใจมากเลยแล้วก็สิ่งหนึ่งที่แม่แก้มอยากเป็นมากๆเลยค่ะอยากเป็นคุณครูค่ะ อยากเป็นคุณครูใช่แล้วก็ถึงขนาดสอบเอนทรานซ์เข้าครุเลยนะแต่ปรากฏว่าสอบไม่ติด <laughs> ก็เลยแปลนไปเรียนสื่อค่ะก็คือเรียนสื่อสารมวลชนเพื่อที่จะผลิตสื่ออยากสร้างชิ้นงานอยากอยู่กับเด็กๆอันนี้คือเป็นความฝันที่อยากสอนเด็ก
คุณครู อืม
อยากมอบสิ่งต่างๆให้เด็กสมัยเด็กๆอะค่ะที่บ้านคุณย่าเขามีตุ๊กตาคือคุณอาค่ะเขาไปต่างประเทศแล้วเขาเอาตุ๊กตาฝรั่งอะค่ะที่เป็นหน้าเซรามิกื
อ ม
กระโปรงฟูๆสวยมากแต่ปรากฏว่ามันอยู่ในตู้โชว์ค่ะพี่ฉงนมันก็ไม่มีโอกาสได้เล่นแล้วก็เลยฝันว่า
อื ม
ถ้า เราสามารถทำได้เราอยากจะทำแล้วอยากจะทำเยอะๆเลยแล้วก็ให้คนให้เด็กๆเล่นแบบ
น่าจะสนุกสนานสวยงามน่าดูใช่ไหมครับ
เต็มที่ <laughs> ใช่ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
จากความฝันในวัยเด็กที่ชอบตุ๊กตาแล้วก็อยากทำงานร่วมกับเด็กๆกลายมาเป็นแม่แก้มวันนี้เอ๊ะมันเป็นมายังไงครับ
ตอนแรกแม่แก้มก็ไม่ได้เป็นอาชีพทำตุ๊กตาอย่างเงี้ยนะคะเมื่อก่อนก็คือ เรียนสื่อสารมวลชนนะคะแล้วก็
อืม
ช่วงแรกไปเป็นนักข่าวด้วยค่ะพี่ฉงนไปทำหนังสือพิมพ์ค่ะแล้วก็พอแม่แก้มแต่งงานแล้วก็มีลูกค่ะพอมีลูกเล็กๆแม่แก้มก็เอ๊ะเราจะใช้หนังสือใช้อะไรในการเลี้ยงลูกก็ใช้นิทานค่ะพอใช้นิทานเลี้ยงลูกมันสนุกมีความสุขมากเลยค่ะแล้วก็เด็กๆก็
อื ม
พอชอบนิทานเล่านิทานอ่านหนังสือบ่อยๆแล้วเขาบอกแม่ทำตุ๊กตาในหนังสือให้หนูหน่อยแม่แก้มก็โอ้ได้เลยแม่แก้มก็เย็บตุ๊กตาประกอบการเล่านิทานให้ลูกนอกจากที่จะเขาเล่าในบ้านเล่นกับคุณพ่อคุณแม่ในครอบครัวแล้วใช่ไหมคะเขาก็เอาตุ๊กตาที่แม่เย็บให้อ่ะไปเล่าให้เพื่อนฟังที่โรงเรียนค่ะ
อื ม โอ
ปรากฏว่าได้รับความนิยมอย่างล้นหลามเลยค่ะแล้ว
้
คุณพ่อคือลูกอ่ะพอเขามาฟังนิทานจากลูกเราใช่ไหมคะก็ไปบอกคุณพ่อคุณแม่ว่าทำให้บ้างสิ
อ
<laughs> ก็กลายเป็นืว่าคุณพ่อคุณแม่ของเพื่อนลูกอ่ะก็ให้แม่แก้มไปสอนใช่ไหมคะไปไปมากลายเป็นการแสดงค่ะแล้วพอคนแบบว่ามันผ่านโซเชียลไปเรื่อยๆใช่ไหมคนก็เชิญค่ะเชิญการแสดงของเราไปโชว์ในที่ต่างๆ
ม อื
โชว์เล่านิทานโชว์เย็บหุ่นไปด้วยกันได้รับเชิญไปในเครือข่ายผู้ปกครองเครือข่ายครอบครัวขยับไปสู่เทศกาลศิลปะ
ม
แล้วก็
อืม
ขยับไปสู่เทศกาลหุ่นโลกค่ะแล้วก็แบบภูมิใจมากเลยที่แบบเฮ้ย
ว้า ว
Mommy Puppet ได้รับเชิญจากเทศกาลหุ่นโลกค่ะก็เลยโอ้โหแค่นิทานในครอบครัวค่ะมันพาเราเดินไปทางไปไกลมากแล้วก็ทุกครั้งที่เราอยู่กับหุ่นกับนิทานกับลูกๆมัน มีความสุขมากเลยค่ะพี่ฉงนแม่แก้มก็เลยว่านี่แหละสิ่งที่เราฝันเราก็โอ้ใช่นี่แหละฝันที่เราฝันมาตั้งแต่เด็กๆแล้ววันนี้มันก็เป็นจริงแล้วค่ะ
อื มแล้วแม่แก้มว่าอะไรสนุกที่สุดในงานนี้ครับ
งานที่แบบ ท้าทายและก็สนุกมากๆในเรื่องของการโชว์ on stage ที่นิทานหุ่นครอบครัวของแม่แก้มอะค่ะเราไม่มีบทเราจะเป็น improvise ทั้งหมดเราจะบอกกันแค่ว่ามันืเป็นโครงประมาณนี้นะแล้วทุกคนก็เอาหุ่นขึ้นไปเล่นให้มันจบตามโครงแต่ว่าเราจะไม่สามารถรู้ได้เลยว่าแต่ละคนอ่ะจะพูดอะไรบนเวที
อ ม อื
<laughs> อันนี้แหละค่ะที่สนุกมากแล้วก็แต่ละครั้งแต่ละรอบที่พวกเราไปเล่นกันอ่ะไม่เคยเหมือนกันเลยสักครั้งค่ะแล้วคือ <laughs> นั่นก็คือแบบว่าบางครั้งลูกเล็กๆอ่ะเด็กๆขึ้นเวทีตั้งแต่อายุ2ขวบ3ขวบเงี้ยค่ะจนค่อยๆพัฒนาและเติบโตขึ้นมาได้เรื่อยๆเราจะเห็นถึงพัฒนาการของเด็กๆเห็นถึงวิธีการที่เขาแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าเราเห็นถึงความเติบโตของลูกแล้วก็เราเห็นถึงความสดใหม่และความสนุกสนานที่มันเกิดขึ้นทุกๆครั้งที่เราเล่นละครเล่นนิทาน
ม นั่นน่ะสิครับ อืม
Puppet Show ไปด้วยกันค่ะนี่แหละค่ะที่ท้าทายที่สุด
สุดท้ายนี้แม่แก้มมีอะไรอยากจะแบ่งปันกับน้องๆผู้ชมทางบ้านไหมครับ
ค่ะ ขอแค่เรากล้าที่จะเริ่มทำตามฝันแม่แก้มเชื่อว่าทุกคนอ่ะสามารถทำฝันให้เป็นจริงได้ด้วยมือของเราค่ะพี่ฉงน
อืมขอบคุณมากเลยครับแม่แก้
ค่ะ
ม
ขอบคุณค่ะขอบคุณพี่ฉงนด้วยสวัสดีค่ะ
มาแล้วเว้ยมาแล้วว่าเพื่อนพ้องเจอหน้าสุขสันต์เฮฮาห่างกันไปพักหนึ่งแล้วนะคิดถึงทุกวัน พูดคุยสังสรรค์เริงรา กลับมาได้พบหน้ากัน ร้องรำกันหุยหาตะละลาตะละลา มาแล้วมาแล้วความสุขมาแล้วยิ้มแย้มกันทวน